90 ลูมี่เนี่ยเท่ากับ 125 บาท มันคือคำตอบนะครับ เล่นเกมแล้วได้เงินมันคือยังไงนะครับผม ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเริ่มเข้ามาศึกษาวงการพวก farming แล้วก็ NFT อะไรประมาณนี้นะครับ แบบเกมก็คือจะคล้ายๆกับ Harvest Moon Stardew Valley Story of Season อะไรประมาณนี้ครับ ที่เป็นเกมทำฟาร์มนะครับ ก็คือถ้าใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ มีพื้นฐานการเล่นเกมพวกนี้มาแล้วมันไม่ยากเลยครับผม รูปแบบการเล่นแทบจะถอดกันมาเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่การทำฟาร์มฟรีก่อนนะครับ ว่าเข้ามาเล่นแล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ คือมาปุ๊บเนี่ย เงินเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยลูมี่เนี่ยเราจะไม่มีนะครับ แต่อันนี้เป็น closed beta อยู่เขาก็ให้มา test นะครับโดยการแลกเหรียญครับเหรียญอะไรมานะครับ ก็ก่อนอื่นก็คือ เราต้องไปหาเมล็ดนะครับ ไปหาเมล็ด ก่อนหน้านั้นเราก็ขุดแปลงฟาร์มไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำไปแล้วก็คือให้เรามาที่ตรงฟาร์มนี่ครับรูปจอบ เราจะเห็นว่ามันมีพืชผลอยู่ 3 ชิ้นนี่ก็คือนี่ครับ ก็จะมีมะเขือเทศ ข้าวโพดกระหล่ำนะครับ ก็คือแถวบนเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการฟาร์มฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็โดยอันนี้จะเป็นการฟาร์มด้วยต้นกล้านะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายถัดไปนะครับ โดยใช้เงินจริงนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไปพูดถึงฟาร์มฟรีก่อน ก็คือสมมุติเราจะปลูกมะเขือเทศเราก็กดที่จริงๆ ตรงนี้มันจะเป็นคำว่า build นะครับ แต่อันนี้ผมสร้างไปแล้วครับ มันก็จะเป็นคำว่า go farm แล้วก็ลงแปลงครับ ลงแปลงขุด ก็คืออันนี้เราขุดเรียบร้อยแล้วครับ เวลาขุดก็จะเป็นรูปจอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ มันจะถูกแทนด้วยสัญลักษณ์ ถ้าฟรีก็จะเป็นมะเขือเทศเปล่า อันนี้แทนด้วย เหรียญครับกับลูมี่นะครับ ใช้เงินจริง อันนี้ใช้เหรียญTUSD นะครับผม ก็เหรียญที่อิงกับค่าเงินดอลลาร์นะครับผม โอเค ต่อไปเราจะหาเมล็ดได้จากไหนนะครับ ก็คือ ให้เราเดินนะครับ เดินไปหา NPC ครับที่ชื่อว่าลุงแจ็คนะครับ คือ ในหมู่บ้านนี้ก็จะมีNPC อยู่นะครับ นี่ครับ เวลาเดินกดคลิกค้างได้เลยนะครับ เดิน นี่ครับ นี่ก็คือลุงแจ็คก็จะบอกว่า ถ้าจะ เอาเมล็ดมะเขือเทศเนี่ยจะต้องไม้10อัน ข้าวโพด ต้องใช้หิน10อันนะครับ แล้วก็กระหล่ำนะครับ ใช้ไม้กับหินนะครับ อย่างละ5อันนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำการหาสิ่งเหล่านี้มานะครับ ก็คือโดยได้จากการไปที่นอกเมืองนะครับ นอกเมืองครับ ตอนนี้ก็คือ ตอนนี้มันยังมีอยู่ 3 จุดที่ให้เราไปก็คือ The Crossing Floral Wood แล้วก็Pine Valley นะครับผม เป็นป่าสนอะไรครับ ทางข้าม แล้วก็ ดอกไม้ป่าครับ โซนดอกไม้ป่าไอ้พวกนี้ จะสังเกตนะครับ อันนี้จะมีแถบนะครับที่เรียกว่า Lodestone นะครับผม เป็นหินนำทางครับผม ก็คือทุกครั้งที่เราเข้าในโซนพวกนี้ครับที่ไม่ใช่หมู่บ้านนะครับ เขาจะเรียกว่า Wild Zone เราจะเสีย1เราจะเสีย1อ่ะนี่ครับ มันจะบอกว่าเราจะต้องเสีย1หิน Lodestone นะครับผม แล้วก็เพื่อเข้า Wild Zone แล้วก็ Enter เข้าไป ก็อันนี้นะครับผมเราเข้ามาสู่โซนThe Crossing นะครับ ก็คือจุดเชื่อมนะครับ ทางข้ามอะไรพวกจะเป็นสะพานนะครับ ในป่าครับก็จะเป็นโซนที่เราใช้เก็บของป่าใช้ตัดต้นไม้นะครับ ใช้ทุบหิน ใช้หาของแร่เปิดหีบอะไรประมาณนี้ครับผม ทุกครั้งที่เรา ทำการ action นะครับ มันจะเสียนะครับ สิ่งที่เรียกว่า energy นะครับ ค่าพลังงานของเรา ค่าพลังงานจะเต็มที่100นะครับ ก็คือทุกๆการกระทำของเราเนี่ยจะเสีย energy นะครับ ยกเว้นการพวกเก็บนะครับผม พวกนี้จะไม่เสีย ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราตัดไม้ ปั๊บ นี่ครับ มันจะบอกว่าเนี่ยเราเสีย energy 4 นะครับ แล้วก็ได้ไม้มา 1 นะครับ คือในแถบ history เนี่ยมันจะแสดงนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็เสีย energy ไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ได้ของกลับมาเท่าไหร่นะครับ หิน ต้นไม้ ต้นไม้ เดี๋ยวผมตัดต้นไม้ นี่ครับ คือถ้าเป็นสายฟรีเราก็ยังไม่ต้องซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้คำนวณอะไรเยอะขนาดนั้นก็เล่นไปตามเกมนะครับ นี่ครับได้ไม้แล้วครับ คือตอนนี้เราจะใช้ 4 energy นะครับ ก็คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี ของนะครับที่อยู่ใน inventory นะครับ คือสามารถหามาอัปเกรดนะครับ ก็เหมือนเกมทั่วๆไปครับ อัปเกรดทำให้ใช้ energy น้อยลงนะครับ ตีต้นไม้แรงขึ้นนะครับ เปิดหีบแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เปิดหีบได้ไวขึ้น นี่ครับ อันนี้ทุบ เกี่ยวหญ้านะครับ เกี่ยวหญ้า จะลองเข้าป่าไปอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองข้ามไปอีกโซนนึงครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโซน Floral Wood นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกิน energy ก่อน ตอนนี้พลังงานเหลือแค่ทีเดียว ตอนนี้พลังงานหมดแล้วครับ ต้องเพิ่มพลัง อ่ะ กิน 3 อัน นี่ครับผม นี่เจอหีบนะครับผม หีบนี้ก็หายาก ระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับ เราก็ ทำการล่าของครับผม ได้กล้วยครับผม ทุบหินก่อน โอเคครับ เราได้ไม้กับหินครบแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มไปสักระยะนึงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแลกเป็นเมล็ดให้ดูแล้วก็ปลูกให้ดูนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเรา energy หมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องเดินกลับบ้านนะครับ กด home แล้วก็บ้านเลยครับ home แล้วก็ exit ไปเลย exit จาก Y zone นะครับ return to village ไปเลย โอเคครับ พอกลับมาถึงบ้านนะครับ เราได้ อุปกรณ์ครบแล้วใช่ไหม เราก็ไปแลกไปหาลุงแจ็คครับ อ้าว แจ็ค มันจะแสดงนะครับ ข้างบนนะครับ ว่าเรามีหินเท่าไหร่ มีไม้เท่าไหร่ครับผม ซึ่งใช้ในการแลกนะครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มมาจน 200 นะครับ สมมุติว่าผมจะแลก tomato นะครับ สัก ตอนนี้มันมี 200 แล้วก็แลกได้ประมาณ 22 อันใช่ไหม แต่ว่าเราลองสังเกตนะครับ ถ้าเรา กรอกเลขเกิน 10 นะครับ มันจะบอกว่าให้คุณนะครับ กรอกได้แค่ 10 หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ครับ ก็ต้องเอาให้ 10 ผมจะเอา cabbage มะเขือเทศ 10 ปั๊บ confirm คือไม่รู้นะว่าในอนาคตจะมีการแก้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลา ในการทำ transaction แต่ละครั้งอะไรเงี้ย คือมันได้ทีละ10อ่ะ มันช้า เราตัดมาทีเราก็อยากจะแลกทีหมด เมื่อเราได้เมล็ดแล้วนะครับผม นี่ครับเมล็ดให้เรามาดูใน inventory นะครับ มันก็จะมีเขียน เป็น seed นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ฟาร์มของเราได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะลงนี่ครับ กะหล่ำ เวลาลงนะครับก็กด plant นะครับผม เรามีเมล็ด 3 แม็กไป 3 confirm confirm ตกลงอีกรอบนะครับ confirm มันก็จะขุดแปลงอย่างนี้ครับ เหมือนตอนที่เราสร้างแปลงครับ แล้วก็รอจนมันสำเร็จนะครับ ลงมะเขือเทศ plant max confirm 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 ไป ก็เรียบร้อยครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกะหล่ำนะครับผม ก็คือตอนนี้เนี่ย คือเราปลูกฟรีเนี่ย มันจะมีบอก rate ของผลผลิตของเรานะครับ ก็คือ 8x คูณ 8 อะไรประมาณนี้ อันนี้นะครับผม ก็คือ มันจะได้ 2.58 เหรียญนะครับ ต่อปี ก็คือการ return Seed Plant อันนี้ผมลงไป 3 ลงไป 3 นะครับ Product Rate ก็ 0.76 ต่อวันนะครับ Cabbage Earn นะครับ ก็คือตอนนี้ผลผลิตที่ได้รับนะครับยังศูนย์อยู่นะครับ เราก็รอไปครับผม คือเราสามารถเก็บได้ทุกเมื่อนะครับ ก็คือคราวนี้คุณก็รอไปนะครับผม Total Liquidity นะครับ ก็คือคนที่ปลูกกระหล่ำอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ก็รอครับ เพราะว่าทำฟาร์มครับ พืชผลก็ต้องรอผลผลิตไป คือหลังอย่างที่ผมบอกก็คืออย่างที่ เมื่อเราหว่านเมล็ดลงไปครับ จะมีเวลา 48 ชั่วโมงนะครับ หรือก็คือ 2 วันนะครับ ก่อนที่ผลผลิตจะเน่าเสียนะครับ ก็คือเราจะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ครับ แต่อย่าให้มันเน่าก็พอครับ ก็คืออันนี้มันบอกว่าเราจะได้ 8.24 นะครับ ปั๊บ harvest ไป นี่ครับ เก็บเลยไหม ถ้าเก็บแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะหายไปทั้งแปลงนะครับ ทั้งเมล็ดทั้งแปลงหายไปหมดเลย โอเค นี่ครับ ก็คือจะหายไปหมดเลย ทั้งเมล็ดทั้งอะไร เพื่อปลูกใหม่ ซึ่งอย่างอันนี้ข้าวโพดนะครับ ผมปลูกมาน่าจะได้เกือบ2วันแล้วนี่เห็นไหมครับ ก็คือผมลงไป 200 เมล็ด อันเนี้ยผมลงมาประมาณวันเกือบ2วันแล้วครับ มันก็เลย 600 กว่าเห็นไหมครับ ก็คือถ้าเล่นสายฟรีเนี่ย การเก็บผลผลิตนะครับผม ก็คือควรจะเก็บตอนที่มันใกล้ที่จะเสียนะครับ ก็คือจะได้ผลผลิตที่สูงที่สุดนะครับ แต่อย่างว่านะครับสายฟรีมันก็จะได้เงินน้อยกว่าเป็นปกตินะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ลงทุน เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาผลผลิตที่ได้นะครับ ไปขายกับ NPC นะครับ ที่ชื่อว่าเคลลี่นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าเคลลี่นะครับ ก็คือเป็น NPC นะครับ ที่ใช้ในการขายผลผลิตนะครับผม แล้วเราก็จะได้เงินเป็นลูมี่กลับมานะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ เขาบอกว่าจะมีการขายพวกผลผลิตนะครับ ทาง Marketplace นะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบราคาดูนะครับ อันนี้ก็คือราคาพื้นฐานของมันนะครับ ถ้าผมขายปุ๊บเนี่ย เราจะได้ 0.824 นะครับ ก็คือตามนี้เลย แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราขายเนี่ย เราจะเสีย tax นะครับ เขาใช้คำว่า tax ภาษีนะครับ 5% นะครับ ก็นี่ครับ มันก็จะหักลบกบให้เราครับ ก็คือ you will receive เท่านี้ คุณก็จะได้มา 0.78 Lumi ครับผม ก็ confirm ไปครับ สังเกตนะครับ ทุกๆครั้งที่เราขายเนี่ย เราเสีย 5% นะครับ เพื่อเขาบอกว่าจะเอาเงินเนี่ยไปหมุนในระบบ แต่ 5% เนี่ย มันดูไปดูมามันเงินมันน้อยครับ มันก็เลยเหมือนน้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเยอะนะครับ 5% เนี่ย เหมือนกับเราฝากดอกเบี้ยครับ ปีหนึ่ง 5% เนี่ย ไม่มีนะ มันยากนะ นอกจากเราไปลงทุนในพวกพันธบัตร ลงทุนในหุ้นปันผลอะไรพวกนี้ครับผม คือ 5% นี้ไม่มีทางที่เราจะเจอพวกดอกเบี้ยนะครับ อย่างพวกสลากครับ ก็ตีผลไป เขาเรียกนะ ผลตอบแทนนะครับ ก็ประมาณ 2-3% 5% นี่เยอะนะ ถือว่าเยอะเลย พอเสร็จแล้วเนี่ย เราได้เงินลูมี่มาแล้วครับ ผมก็อยู่ตรงนี้ ส่วนข้อดีของสายฟรีนะครับ ก็คือการที่เราเล่นเนี่ยครับ หนึ่งนะครับ ก็คือเราได้ศึกษาระบบไปด้วยนะครับ ทั้งระบบ NFT นะครับผม แล้วก็ระบบการฟาร์มนะครับ เพื่อในอนาคตนะครับ เราอาจจะอยากฟาร์มด้วยเหรียญจริงๆนะครับ เพื่อรับผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ สายฟาร์มฟรีเนี่ยคือ มันไม่ขาดทุนนะครับผมมันไม่มีทางขาดทุน เล่นไปนอกจากได้ความสนุกแล้วก็ได้เงินนะครับผม นี่ครับพอหลังจากเราได้ลูมี่มาแล้วเนี่ยเราก็เอาลูมี่เนี่ยครับไปขายครับผม ลูมี่ to K Cup ก็คือเราเอาเงินลูมี่นะครับไปขายเป็นเงิน K Cup แล้วก็เอา K Cup เนี่ยออกไปสู่ Exchange นะครับเพื่อไปขายเป็นเงินจริงนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมลองกดขายนี่ครับปุ๊บ ตอนนี้เรามีอยู่ 91 ลูมี่นะครับสมมุติผมขายไป 90 ลูมี่นะครับเราก็จะได้ เหรียญ K Cup นะครับมา 5 เหรียญกว่าๆนะครับซึ่งตอนนี้เหรียญคัพก็ อยู่ที่ 25 บาทนะครับโดยประมาณก็คือคุณ 90 ลูมี่เนี่ยก็จะเท่ากับ 125 บาทนะครับผม ก็คือมันคือคำตอบนะครับว่าเล่นเกมแล้วได้เงินมันคือยังไงนะครับผมก็คืออย่างนี้นี่เอง ก็สำหรับสายฟรีนะครับก็มันดีตรงนี้แหละครับมันตรงไม่มีความเสี่ยงเนี่ยนะครับผมคลิปนี้นะครับก็เป็นสำหรับการสอนการเล่นฟรีนะครับผมแบบเบื้องต้นนะครับผมคร่าวๆเลยก็ถ้าถูกใจยังไงก็ผมฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผมเล่นเกมกับเพื่อนนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมคลิปหน้าก็อาจจะมาสอนการฟาร์มด้วยต้นกล้านะครับผมแล้วก็จะบอกถึงระบบต่างๆที่มากขึ้นครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามด้วยครับ